Inside Day Breakout ในวิดีโอนี้เพื่อนๆจะได้เรียนรู้เทคนิคการเทรด Breakout ที่อาจารย์ท่านสอนผมตอนเริ่มต้นเทรด เพื่อนๆอยากรู้เทคนิคที่อาจารย์ท่านสอนผมตอนเริ่มต้นเทรดไหมครับ ผมเข้าใจปัญหาเพื่อนในการเทรด Breakout เป็นอย่างดี บางทีเพื่อนอาจจะกังวลในเรื่องจุดเข้าใช่ไหมครับ บางครั้งเพื่อนอาจจะงงว่าแล้วจะออกตรงไหนถูกต้องไหมครับ หรือจนแล้วจนรอดก็ทำกำไรจาก Breakout ไม่ได้สักที ผมพูดถูกไหมครับ ในวิดีโอนี้ผมจะโชว์ให้เพื่อนเห็นว่า เพื่อนๆใช้เวลาเรียนรู้แค่ 5 นาที เพื่อนๆจะเข้าใจว่าทำไมต้องใช้ระบบเทรดนี้แทนที่ระบบเทรดอื่น ทั้งหมดเนี่ยฟรีนะครับ ย้ำว่าฟรี ประหยัดเวลาแล้วก็เก็บเงินไว้เทรดได้เลยครับ และถ้าเพื่อนดูจบจนนาทีสุดท้าย ผมมี template การออกแบบระบบเทรดแถมให้กับเพื่อนๆด้วยครับ ที่มาและแนวคิด อยากได้การเทรดที่ง่าย ไม่อยากคาดเดาอนาคต แต่ทรงประสิทธิภาพมาก จากประสบการณ์ที่ผ่านมา Breakout คือคำตอบ หลักการเนี่ยเป็นเครื่องมือหลักสู่ความสำเร็จของ top trader หลายๆ คนครับ เช่น ริชาร์ด เดนนิส กลยุทธ์นี้คือระบบการเทรดเมื่อมีการทะลุแนวรับแนวต้าน เราเรียกว่า Breakout System ไม่ต้องเสียเวลาหาเหตุผลต่างๆให้วุ่นวายครับ ผมแนะนำให้เพื่อนเริ่มต้นเทรดด้วยหลักการนี้ก่อน แล้วค่อยพัฒนาไปยังหลักการอื่นต่อไป Indicator SMA 21 อันที่ 2 คือ Inside Bar ชนิดของ Indie อันที่ 1 Lagging ก็คือ SMA 21 อันที่ 2 Leading ก็คือตัว Inside Bar นะครับ อันที่ 3 Confirming ก็คือรอจน Inside Bar ถูก Break out Time Frame 1 ชั่วโมง คู่เงิน Euro USD ความเสี่ยง 1-2%ของ Balance TP Fix 2 เท่าของ R ratio นะครับ หรือ 2R SL 20-30 pip แล้วแต่เพื่อนเลย ขั้นตอนการเข้าออเดอร์ กรณีที่เพื่อนๆต้องการ buy นะครับ ข้อ 1 แท่งเทียนต้องอยู่สูงกว่า SMA 21 ข้อ 2 รอจนเกิด Inside Bar นะครับ จะเป็น Indicator เป็นไฮไลท์แท่งสีน้ำเงิน และข้อ 3 รอว่าราคาจะ break ขึ้น break up นะครับ Inside Bar ขึ้นไป เราก็จะเข้า order buy ส่วนกรณีของ order sell นะครับทำตรงข้าม ข้อ 1 รอจนกว่าแท่งเทียนจะอยู่ต่ำกว่า SMA 21 ข้อ 2 เราจะรอจนกว่าจะเกิดแท่งสีน้ำเงินนะครับ เป็น Inside Bar แท่งสีน้ำเงิน ข้อ 3 เราจะรอให้ราคาเนี่ย break down ต่ำกว่าแท่งสีน้ำเงินลงมา มาถึงตัวอย่างจากกราฟจริงของ EP 23 นะครับ Inside Day Breakout เราก็เลือก Template EP 23 ใช่ไหมครับ ที่ Time Frame 1 ชั่วโมงของคู่ EU นะครับ Time Frame 1 ชั่วโมง อย่าลืม Data Window เหมือนเดิม Indicator ที่ใช้มี Moving Average เส้นสีเขียวนี่คือ SMA 21 นะครับ ตั้งเป็น close แล้วก็อีกตัวหนึ่งเราใช้ Indicator ที่ชื่อว่า In Out ตัวนี้จะเป็นตัวบอก Inside Bar โอเคไหมครับ เราใช้ Inside Bar ในการเทรด ก็เซตเป็นสีน้ำเงิน อ๋อ ไม่ต้องครับผมเซตไว้แล้วเนาะ ดาวน์โหลด template ที่ผมให้ไปก็จะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้แหละครับ โอเค เราลองมาดูเงื่อนไขการเข้าออเดอร์ก่อน ทวนอีกทีนะครับ เราจะ take profit ที่ 2R แล้วก็ stop loss ประมาณ 20 pip โอเคนะครับ เรามาดู order buy ที่ผมติ๊กไว้นะครับ ยกตัวอย่างเนาะ ผมยกตัวอย่างก่อนนะ หมายเหตุว่ายกตัวอย่างก่อน Buy order เงื่อนไขข้อที่ 1 คือแท่งเทียนจะต้องปิดอยู่เหนือ SMA 21 ปิดอยู่เหนือแท่งสีเขียว โอเค แท่งสีน้ำเงินนี้นะครับ ปิดอยู่เหนือเส้นสีเขียวเรียบร้อย เงื่อนไขข้อที่ 2 คือ จะต้องเกิดเป็น Inside bar Inside bar ก็คือ Indicator ที่ผมใส่เป็นแท่งสีน้ำเงินนะครับ เพื่อนๆอยากรู้รายละเอียดว่า Inside bar คืออะไร เพื่อนๆเข้าไปที่ YouTube Forex สบายๆนะครับ Search คำว่า Inside Bar Trading ครับ ผมมีสอนไว้อย่างละเอียด โอเค เงื่อนไขข้อที่ 3 คือเราจะตั้ง pending buy stop ไว้ที่ high ของ Inside Bar นะครับ แล้วก็รอให้ราคา break high ขึ้นไป โอเค ราคา break high ขึ้นไป สังเกตนะครับ แท่งที่ผมชี้ลูกศรสีแดงเนี่ย เราตั้ง pending buy stop ราคาก็วิ่งชน buy stop เปลี่ยนเป็น buy order stop loss อยู่ตรงไหนครับ เพื่อนๆเข้าออเดอร์ที่นี่ใช่ไหมครับ วัดลงมาอีก20 pip 20 pip 20 pip ประมาณนี้ โอเค stop loss ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราดูว่าวิ่งไปถึง 40 pip ไหม โอเค ไม่ถึง 40 pip นะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะเสมอไป ถ้าเพื่อนๆใช้ trailing stop โอเค เราลองมาดูอีกเทรดหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างในการ sell เงื่อนไขข้อที่ 1 คือราคาปิดของแท่งเทียนอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเขียว เงื่อนไขข้อที่ 2 คือเกิดเป็นแท่ง inside bar นี่เกิดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแท่งเนี้ยครบ 2 เงื่อนไข เงื่อนไขข้อที่ 3 เราจะรอให้ราคาของแท่งถัดมาคือราคาแท่งนี้นะครับ เราจะรอให้ราคาแท่งถัดมาวิ่งไปชน sell stop order เปลี่ยนเป็น sell order ซึ่งตัวนี้ก็วิ่งชน sell stop order ใช่ไหมครับ เปลี่ยนเป็น sell order ละ แล้วลองวัดเข้าไป 20 pip โอ้ อันนี้เกิน 20 pip ใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆเซตแค่ 20 pip เนี่ย ออเดอร์นี้ก็แพ้ไป โอเคเนาะ แพ้ไปชัดเจน มาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างการ buy เนาะ แพ้หลายครั้งละ ขอชนะบ้าง เงื่อนไขข้อที่ 1 คือ ราคาปิดของแท่งเทียนต้องอยู่เหนือกว่าเส้นสีเขียวโอเคนะครับ เงื่อนไขข้อที่ 2 คือเกิดเป็นแท่งสีน้ำเงิน Inside bar โอเค เงื่อนไขข้อที่ 3 คือเราจะเซตเป็น buy stop order ไว้ที่ราคานี้ระดับราคานี้นะครับ รอแท่งเทียนวิ่งขึ้นมาชน buy stop order ซึ่งชนตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น buy order stop loss อยู่ที่ 20 pip ก็ประมาณนี้นะครับ stop loss อยู่ก็เลยเส้นสีเขียวลงมาหน่อยเนาะ น่าจะประมาณนี้ สังเกตนะครับ เราได้ออเดอร์ตรงแท่งนี้ วัดขึ้นไปอีก 40 pip ก็ take profit ไป โอเคนะครับ take profit ไปแล้วเรียบร้อย ก็พอหอมปากหอมคอ ย้ำก่อนว่าเพื่อนๆ ปรับ stop loss ได้ว่าจะเอา 20 pip 30 pip หรือว่า 10 pip ก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆ ปรับเลย ไม่ได้ซีเรียส ก็จบลงไปแล้วนะครับกับระบบ EP 23 ชื่อว่า Inside Day Breakout
How to apply อันที่1นะครับ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยน lagging เป็น Ichimoku ก็ได้ครับ อันที่ 2 เพื่อนๆสามารถเปลี่ยน leading เป็น MACD อันที่ 3 เพื่อนๆอาจจะเปลี่ยน confirming เนี่ยเป็น stochastic อันที่ 4 time frame เนี่ยเพื่อนๆอาจจะปรับเป็น time frame 1 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงก็ได้ครับ อันที่ 5 exit นะครับ เพื่อนๆอาจจะไป take profit ที่แนวรับแนวต้านถัดไป stop loss อาจจะเป็น trigger bar high หรือ low แบบนี้ก็ได้ครับ โบนัสการออกแบบระบบเทรด เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเริ่มต้นเทรดที่ bit.ly/traderathome YouTube Forex สบายๆ อย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับ Line @iTraderAtHome Website www.itradathome.com
ผมเบสพล Trader at Home แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ